อันนี้ต้องแยกเป็นสองประเด็นประเด็นแรกที่เป็นอัมพาตอัมพาตนี่แปลว่ามีรอยโรคเกิดขึ้นในสมองแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเงี้ยคือรักษาไม่ได้แล้ว วิธีไหนก็รักษาไม่ได้นะครับ อันที่สองคือเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออัมพฤกษ์ที่เกิดเกิดขึ้นจาก ในคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงๆเนี่ยครับก็มันก็พอช่วยได้โดยการที่การเกิดพวกนี้มันคือการเกิด การอักเสบของหลอดเลือด หรือว่าการอุดตันของหลอดเลือดการแข็งตัวของหลอดเลือดเนี่ยครับการที่ได้รับ antioxidant เข้าไปเนี่ยก็ทำให้พวกนี้ฟื้นตัวกลับมา แล้วก็คนที่ยังไม่เป็นถึงขนาดอัมพฤกษ์อัมพาตหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยครับก็สามารถป้องกันหรือว่าชะลอการเกิดตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นคนที่ มีภาวะเสี่ยงพวกนี้ความดันเบาหวานไขมันในเลือดสูงถ้าได้รับสาร antioxidant ก็สามารถป้องกันภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ครับผม